นอกจากการสืบสานประเพณีล้านนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้ว ทีมข่าวยังติดตามบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่ง นั่นก็คือการเที่ยวชมดอกไม้ในอุทยานราชพฤกษ์ค่ะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เอื้องคำดอกสีเหลืองสดเป็นกล้วยไม้สกุลเอื้องหรือสกุลหวายมีถิ่นกำเนิดตามธรรมชาติในป่าเบญจพรรณและป่าดิบแล้งทางภาคเหนือจะออกดอกช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมนอกจากเอื้องคำและกล้วยไม้นอบิเล่ซึ่งเป็นกล้วยไม้จากต่างประเทศแล้วอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดแสดงกล้วยไม้สกุลเอื้องและกล้วยไม้ไทยกว่า 130 ชนิดเนื่องในประเพณีสงกรานต์ล้านนาเพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติได้ชื่นชมความสวยงามพร้อมเก็บภาพความประทับใจ
ราชพฤกษ์เนี่ย ประชาสัมพันธ์ดอกเอื้องค่ะก็ถือว่าปีหนึ่งเรามีโอกาสได้ชมดอกเอื้องสวยๆแค่ปีละครั้งค่ะ ถูกใจมากสวยมาก
หลายคนมานะคะ แล้วก็มีรีวิวเยอะแยะเลยค่ะว่าที่นี่ค่อนข้างสวย แล้วพอมาถึงก็จริง ๆ ค่ะไม่ผิดหวัง ก็เจออย่างเช่น กล้วยไม้แล้วก็บรรยากาศที่แบบดีๆอะค่ะ
กล้วยไม้ตระกูลเอื้องเป็นพันไม้พื้นเมืองค่ะที่ส่วนใหญ่จะออกดอกในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีอุทยานหลวงราชพฤกษ์จึงจัดงานปีใหม่เมืองดอกเอื้องงามเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามของดอกกล้วยไม้ไปพร้อมๆกับการเรียนรู้และสืบสานประเพณีสงกรานต์แบบล้านนาค่ะ นักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศจีนกลุ่มนี้รู้สึกดีใจและมีความสุขที่มีโอกาสได้ร่วมเผยแพร่การแต่งกายพื้นเมืองแบบล้านนาพร้อมสาธิตวิธีการเล่นน้ำสงกรานต์ตามแบบฉบับประเพณีโบราณให้นักท่องเที่ยวได้ชม
วันสงกรานต์เราอยู่ที่นี่คือครั้งแรกค่ะ วันนี้ใส่ชุดไทยก็รู้สึกมีความสุขมาก แล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ได้รู้ได้เรียนประเพณีประวัติศาสตร์ของไทยและ วันสงกรานต์แบบล้านนา แล้วก็เราวันนี้เล่นน้ำด้วยกัน สนุกมากนะคะ
ถ้าเกิดว่าท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยจะได้สัมผัสบรรยากาศล้านนาแบบดั้งเดิม หรือว่าแบบโบราณเนี่ยค่ะเราจะจำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนล้านนาไว้ อยากให้แบบวัฒนธรรมของเราเนี่ยคงอยู่กับชาวเชียงใหม่ตลอดไป
กิจกรรมปีใหม่เมืองดอกเอื้องงามอุทยานหลวงราชพฤกษ์จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูประเพณีสงกรานต์แบบล้านนาเช่นการสรงน้ำพระด้วยน้ำขมิ้นส้มป่อยเพื่อความเป็นสิริมงคลการก่อเจดีย์ทรายปักตุงและการแสดงดนตรีพื้นเมืองควบคู่ไปกับการชมความงามของดอกไม้นานาพันธุ์ระหว่างวันที่ 11-18 เมษายนเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณัฐพลทองพุทธถ่ายภาพพรภัทรา พรอภิญญากุล TNN 24 รายงาน